สวัสดีครับ ผมโป้งเหน่งเชิญยิ้มครับ พบกับผมได้ในงานครบรอบ สามสิบสอง ปี พี เอส Studio บ้านหม้อ แล้วพบกับผมนะครับณเดชน์ครับณเดชน์คุกกี้คุกกี้คุกกี้มิยะครับผม
ครบรอบ สามสิบสอง ปี พี เอส Stereo บ้านหม้อทั้งแจกทั้งแถม อย่าลืมพบกับผมใจแอนเชิญยิ้ม จะไปสร้างความสนุก คอยติดตามครับ
วันนี้
ก็เป็นครั้งแรกของบ้านหม้อ
เออ
ไม่เคยมีมีเขาเรียกอะไร ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน
จัดมาก่อนนะ
ใช่ครับ
ก็เห็นว่าปลูกยักษ์ใหญ่นี่คือยังไงครับ คุณเบน
ปลูกยักษ์ใหญ่ก็คือเหมือนกับว่า ยักษ์ใหญ่ของบ้านหม้อนี่ก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องเสียงอยู่แล้วแล้วก็อยากจะให้มันกลับมามีชีวิตชีวาชีวามากกว่านี้
อืมก็คือฟื้น อ๋อก็คือเป็นที่มาของคำว่าปลูกยักษ์ใหญ่แห่งบ้านหม้อนะครับ
ปลูกยักษ์ ใช่ครับผมจุดเริ่มต้น
ครับผมผมก็ โอ้โหครับผม
ลดราคาให้นะครับ จะไม่ว่าจะเป็นชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ของแต่ละชุดเราจะจัดลดให้หมดเลยนะครับ อย่างชุดนี้ครับชุด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ชุดนี้คุณจะได้ชุดสองคูณสองเป็นตู้สิบสองนิ้วคู่หนึ่งตู้สิบห้านิ้วคู่หนึ่งพร้อม power และพร้อม mix ตอนนี้ผมจัดลดราคาอยู่นะครับ ชุดนี้ลดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคุณจะได้ครบหมดนี่เลยนะฮะพร้อมเปิดเลยแล้วก็สายสัญญาณทั้งหมดผมมีแถมให้ครบเลยนะครับชุดนี้ฟังในบ้านได้ร้องคาราโอเกะในบ้านได้ตอนนี้เราจัดลดราคาให้ฉลองครบรอบเหลืออยู่แค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทจาก สี่หมื่นห้าพัน นะครับจาก สี่หมื่นห้าพัน บาทเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับชุดนี้ครบชุดเลยชุดเล็กชุดใหญ่ถามได้เลยนะครับจัดลดราคาถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับแล้วก็มีร่วมสนุกกิจกรรมแจกชุดเครื่องเสียงนะครับเราจะแจกชุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ฟรีเลยแค่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับติดตามเพจแค่นี้เองใครอยากร่วมสนุก